สวัสดีครับวันนี้จารย์แซ่บอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ อันนี้ก็มาที่วัดวัดหนึ่งผมก็ จำไม่ได้ว่าชื่อว่าวัดอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับ ว่าข้างในมีอะไร สวยงามครับผม เห็นว่า ต้องมาที่นี่ เนี่ยป้ายเขา เรียกไม่ถูกว่าวัดอะไร อันนี้ว่าวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องถามน้องที่เป็นกุยแห่เป็นไกด์วัดอะไรวะ
เข้าไปค่ะ
ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าพี่ไกด์ก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> โบ๊ะบ้ากว่านั้น
อันนี้ลำดับความสวยของสาว
โบ๊ะบ้ากว่านั้น
วัดอะไรวะ
สวของเราอยู่ข้างหลังวัยรุ่นอยู่ข้างหน้า
แจงเรียกว่าอะไร
ชื่อว่าอยู่ ชื่อว่าอยู่นี่ค่ะชื่อว่า เพอร์ชันฮานาย
เอาดูอ่านไม่ออก
โอเคถ่ายรูปหมู่ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้
เอา โอเคโอเค
ได้ค่ะงั้นถ่ายที่ตรงนี้เลยไหม
ไหนอะ
เออทุกคนคะร้อนมากเลยกรุณาเข้าไปค่ะเข้าไป
โอเค
คนนี้อยู่ที่แดดร้อนมากเลย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน ตรงไหนดีวะ
โอ้ครอบครัวเรา
ข้างบนดีกว่า
สวยงาม
ชั้นเทิงเดี๋ยวดูชั้นเทิง ถึงแล้วครับ เราขึ้นมา4ชั้นนะฮะ นี่ครับสวยงามครับเดี๋ยวขอยับกลับกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับอันนี้ที่วัด อะไรไม่รู้อ๋อข้างบนกำลังมีเวดดิ้งอยู่ สวยงามครับสวยงามสวยงามมาก สวยงาม เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆเลยครับ นี่คือถ้าใครมาที่มาเลเซียก็ต้องมาสักการะมากราบไหว้อยู่นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกมุมหลายมุมครับเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆพาชมไปเลยครับ นี่ก็จะมีคู่บ่าวสาวมา กันด้วยนะครับ มีหลายมุมครับมีหลายมุม นู่นนะครับ นะครับโอ้ สวยงามครับสวยงามสวยงาม เดินชมไปเรื่อย แล้วก็ไปดูข้างในรู้สึกก็ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมอ๋อถอดครับถอด เขาให้ถอดรองเท้าเลยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในครับ <coughs> จะมีจุดธูป อันนี้จะเป็น CMC เสียงรักทักคำนายว่า ใบที่เก้านันนายามทุกโศกมาเหมือนฟ้ามืดมน แต่ยาวนะครับใบที่เก้าไม่ดีสมยศกันทรพังต่อมา <coughs> ก็จะมีนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่สวยงามมาก สวยงามมากครับสวยงามมาก โอ้โห สวยงามเลยครับ โอ้โห ทำได้สวยงามนะครับในวัดนี้ใครมาก็ต้องมา สวยงามมากครับสวยงามมาก ที่บริเวณนอก อาคารนะครับ ให้ถ่ายรูปกัน เยอะแยะนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณข้างๆเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูแล้วจะมาเก็บภาพนิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่ง อ๋อฝั่งนี้มีอะไรอ๋อเหมือนเขามาถ่าย wedding กันแล้วก็ น่าจะมี side view อ๋อไม่ค่อยเท่าไหร่ ฝั่งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปชมข้างในโดยรอบนะครับ อันนี้ผมอ๋อเขาจะมีชั้นสอง นึกออกแล้ว มีชั้นสองครับ เดี๋ยวเอาชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาชมชั้นหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปดูชั้นสองต่อไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองนะครับ ของบนวัดนะครับดูบริเวณ รอบนอก นะฝั่งนู้น คือวันนี้ผมว่ามี wedding ประมาณคนมาถ่ายรูปแต่งงานประมาณ5 คน 5 คู่ ก็ถือว่าน่าจะเป็นวัดที่ผู้คนนิยม สวยงามครับเดี๋ยวกลับกล้องไปดูครับพาไป เป็น wide screen ไปครับบายลุยไปเดินไปดูกัน กี่ชั้นล่างเราอยู่ตรงนั้นนะฮะ ชั้นล่างอยู่นี้ นี่เดี๋ยวไปชั้นบน มาดูชั้นบน อันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะครับ เราเดินข้ามไปฝั่งโน้น Excuse me แล้วก็จะเป็น นี่คืออะไร นี่ลงจากวัดไปเหรอไม่แน่ใจว่าคืออะไร ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ ชั้น2ครับของวัดไม่ชั้น2เลย อาจจะเป็นชั้น2เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นมาเป็น4ชั้นชั้นที่4อันนี้คือชั้นที่4แล้วก็น่าจะไปอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่5อ้าว นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่ง wedding นะครับกำลังถ่ายรูป สวยงามแบบ นี่คือบนหลังคาวัดใช่ไหมอ่ะ คงใช่แหละครับ นะครับ นี่ชั้นล่าง อันนี้ก็จะเป็นชั้นบน เดินดูไปเรื่อยครับ นี่ก็ถ่าย wedding กันอยู่นะ เราอยู่ข้างล่างกันนะครับ สวยงามครับสวยงาม เดินลงไปเนี่ย อ๋อ จะลงได้ไหมวะเนี่ย Sorry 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 happy happy
Alright, thank you.
sorry sorry
放松一点啊，不要耸肩，花在低。OK，老公这样子可以，好，OK，
ก็มีคู่บ่าวสาวอีกหนึ่งคู่บ่าวสาวนะครับ
对，OK，头低，这样
แล้วก็ถ่าย wedding กันหลายคู่ครับนี่พามาหลายคู่เลย นะครับ นี่ก็มีอีกหนึ่งคู่ เราจะเก็บภาพนิ่งไปเรื่อยนะครับ วัดอะไรยังไม่ confirm ก็เป็นภาษาเหมือนภาษาพื้นถิ่นเขาเขียนมาแล้วล่ะผมก็ไม่ทันได้อ่าน เดี๋ยวจะถ่ายรูปเป็นลงขากลับให้นะครับ มาดูฝั่งนี้ต่อนี่ อันนี้ก็เริ่มลงเลย สวยงามครับสวยงาม โอ้วัดสวยครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้อยู่ที่มาเลเซียครับ มางานของปู่เจ้ายี่กอฮงครับ มีทีมงานคอย support ให้ นะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ นี่ก็เลยวันนี้เสร็จจากงานแล้วก็เลยมาที่งานมา เที่ยวที่วัดอะไรกันต่อนะครับ ก็มีเก็บภาพเก็บ มีมุมข้างบนนะครับ ไอ้ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ เดี๋ยวจะไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ